สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยเช่นเคยนะครับกับรายการ รายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับผม วันนี้ก็มาช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากมีปัญหา ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ก็มาลุ้นนะครับว่าจะมีรายการราคาผักอะไรบ้างนะครับ ที่ปรับขึ้นหรือลงหรือว่าราคายังคงทรงตัวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวานนะครับ ทุกท่านก็สามารถนะครับไปดูคลิปของเมื่อวานนี้แล้วก็นำราคา มาเปรียบเทียบกับวันนี้ว่ามีอะไรบ้างที่ปรับขึ้นหรือลดลงนะครับผมนะครับ ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับผมก็เริ่มจากนะครับผักทั่วไปนะครับ ของวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมนะครับ2564นะครับ เริ่มจากกระเจี๊ยบเขียวนะครับ8 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กระหล่ำดอกขาว 23 บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีม่วง 25 บาทต่อกิโลกรัมกระหล่ำปลีเขียว 13 บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาว 110 บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายดอก 40 บาทต่อกิโลกรัมขึ้นฉ่าย 35 บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อน 24 บาทต่อกิโลกรัมคะน้าต้น 16 บาทต่อกิโลกรัมคะน้ายอด 20 บาทต่อกิโลกรัมคะน้าฮ่องกง 24 บาทต่อกิโลกรัมชะอมถุง 16 บาทต่อกรัมถั่วฝักยาว 45 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวนี่ราคาก็มีทิศทางที่ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก 2-3 วันมานี้นะครับ สังเกตว่าราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันละ 5 บาทเลยนะครับวันนี้ก็ 45 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาขายส่งนะครับจาก ตลาดกลางนะครับผมส่วนราคาหน้าสวนก็ จะอยู่ราวๆ กิโลละไม่ต่ำกว่า 30 บาทนะครับ30-35 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาขายปลีกทั่วไปก็ น่าจะบวกไป 1 เท่าตัวนะครับของราคา ขายส่งในตลาดนะครับผมก็น่าจะอยู่ราวๆกิโลกรัมละ 90 บาทถึง 100 บาทนะครับถั่วฝักยาวช่วงนี้นะครับก็ ออกน้อยแล้วก็มีความต้องการสูงนะครับ ก็เลยทำให้ราคานะครับ กลับมาดีดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเลยครับถั่วพู 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาจีน 85 บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานนอก 85 บาทต่อกิโลกรัมถั่วแขก 30 บาทต่อกิโลกรัมบวบงู 14 บาทต่อกิโลกรัมบวบหอม 12 บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยม 14 บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉด 12 บาทต่อกรัมผักกวางตุ้งดอก 6 บาทต่อกิโลกรัมผักกวางตุ้งธรรมดา 4 บาทต่อกิโลกรัมผักกวางตุ้งไต้หวัน 8 บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุย 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหัวไชเท้า 6 บาทต่อกิโลกรัม ผักขมจีน 14 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน 10 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย 6 บาทต่อกรัม ฟักเขียวอ่อน 10 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก 12 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน 26 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ 9 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือจาน 14 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือบัวลอย 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวง 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว 26 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเขียวเสวย 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศผลใหญ่ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา 10 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ 8 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง 15 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า 16 บาทต่อกิโลกรัม ยอดมะพร้าว 40 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า 12 บาทต่อกิโลกรัม สายบัว 14 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ปี๊บ 30 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่ง 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า 30 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม 30 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟาง 90 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู 78 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดแพ็ค 12 บาทต่อแพ็ค ขะแหนงคะน้า 26 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวา 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงล้าน 7 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน 8 บาทต่อกิโลกรัม ไหลบัว 60 บาทต่อกิโลกรัม ไปเป็นรายการผักปรุงรสนะครับ กระชายซอย 60 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว 90 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไม่ตัดหมวด 60 บาทต่อกิโลกรัม ขมิ้นขาวปอก 80 บาทต่อกิโลกรัม ขมิ้นเหลือง 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน 24 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ 42 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน 20 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ 12 บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูคลองท่อ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูยอดสน 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนเล็ก 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนใหญ่ 75 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกมัน 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน 120 บาทต่อกิโลกรัม มะขามเปียกแกะเมล็ด 70 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์กลาง 40 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์เล็ก 20 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ 80 สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูด 40 สตางค์ต่อลูก หอมแดงไม่ตัดหมวด 35 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเจี๊ยบ 8 บาทต่อกรัม ใบกระเพรา 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา 15 บาทต่อกิโลกรัม เป็นรายการผักพื้นบ้านนะครับ ดอกขี้เหล็ก 35 บาทต่อกิโลกรัม ดอกสลิด 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม 75 บาทต่อกิโลกรัม ดอกแค 40 บาทต่อกิโลกรัม ดอกสโหน80 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา 2 บาท 50 สตางค์ต่อกรัม ผักหวานป่า 100 บาทต่อกิโลกรัม มะขามฝักอ่อน 120 บาทต่อกิโลกรัม มะรุม 15 บาทต่อกิโลกรัม ยอดตำลึง 5 บาทต่อกรัม ลูกมะกอก 35 บาทต่อกิโลกรัม สตอร้อยละ 650 หัวปี 7 บาทต่อหัว ใบบัวบก 2 บาท 50 สตางค์ต่อกรัม ใบพลู 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบยะนาง 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบเตย 10 บาทต่อกิโลกรัม ไปเป็นรายการผักพืชไร่นะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียว 13 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือก 14 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือก 11 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลิสง 48 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองลูกเล็ก 8 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองลูกใหญ่ 18 บาทต่อกิโลกรัม มะพร้าวน้ำหอม 30 บาทต่อลูก มันเทศ 14 บาทต่อกิโลกรัม มันแก้ว 7 บาทต่อกิโลกรัม มันไข่ 10 บาทต่อกิโลกรัม เผือกหอม 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมกินรี 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมซอนย่า 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมตอร์ปิโด 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทย 12 บาทต่อกิโลกรัม แห้ว 60 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่มีราคาผักบางชนิดนะครับ ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้น บวกไปประมาณ 5 บาท 10 บาทนะครับ 10 บาท 15 บาทนะครับ ก็ยังถือว่าขึ้นไม่เยอะนะครับ เพราะว่าก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับที่ ยังส่งผลทำให้ราคาพืชผักช่วงนี้ก็ยังคง ทรงๆตัวแล้วก็ปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของโรคระบาดในช่วงนี้นะครับ ที่ทำให้ราคาผักก็ยังไม่กระเตื้องเนื่องจากตลาดบางพื้นที่ก็ยังเปิด ไม่เต็มที่นะครับ บางพื้นที่ก็ยังถูกปิดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีกระแสของ การล็อกดาวน์เข้ามาอีกนะครับ ส่วนวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลจะล็อกดาวน์วันไหนนะครับ ล็อกดาวน์กี่วันนะครับ ล็อกดาวน์แล้วจะจ่ายเงินเยียวยาหรือไม่ยังไงนะครับ ก็ต้องคอยติดตาม การรายงานข่าวนะครับ ทางสื่อโซเชียลนะครับ ก็สำนักข่าวทั่วไปนะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับ ส่วนราคาผักก็นะครับ อย่างนี้แหละนะครับ ก็ผมก็จะรายงานนะครับทุกวันนะครับ รายงานทุกวันนะครับ ยกเว้นวันไหนที่ไม่มีข้อมูลนะครับ วันไหนบางวันก็อาจจะรายงานช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากมีปัญหาทางด้าน อินเทอร์เน็ตบ้างนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ